สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเรื่องของวิธีการเพิ่มสิทธิ์ผู้ใช้งานนะครับ หรือผู้ช่วยของเรานะครับ เข้าไปยังระบบ LINE Messaging API Helper เนาะซึ่งสิทธิ์การใช้งานมันจะแยกกันระหว่างบอทแต่ละตัวเนาะไปดูกันครับ ก็ผมขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรไฟล์ตัวที่1เนาะจะเห็นว่า background จะเป็นสีเขียวนะครับ แถบด้านข้างนี้เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นโปรไฟล์ตัวที่2เนาะซึ่งจะมีบอทอยู่แล้ว 2 ตัวเนาะส่วนอันนี้เป็น background สีดำเนาะจะเป็นโปรไฟล์ตัวที่ 3 จะเป็น User ที่ยังไม่เคยเข้าใช้งานหรือยังไม่เคยมี Account กับระบบของเราเลยเนาะ <coughs> จะได้เห็นของแต่ละวิธีการเลยว่าคนที่มี Account อยู่แล้วนะครับ ผลจะเป็นยังไงนะครับ คนที่ยังไม่มี Account หรือยังไม่มีบัญชีจะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็ให้กดคลิกไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ ขวาบนเนาะแล้วก็กดไปที่เมนู Line Chatbot นะครับ จะเจอหน้ากระดานงานของ Chatbot เนาะซึ่งจะเห็นข้อมูลของบอทแต่ละตัวนะครับ ผมจะขอใช้เป็นตัว Wealth Analyst Staging ตัวนี้เนาะสีดำนะครับ ก็กดเข้าไปที่เมนูจัดการข้อมูลครับ เสร็จแล้วเนี่ยระบบจะพาเข้าไปยังสู่หน้าแดชบอร์ดของบอทตัวนี้เนาะก็คือของบอทตัว Wealth Analyst Staging นะครับ เมนูจากการใช้งานนะครับในวันนี้ก็จะเป็นเมนูแรกนะครับ เรื่องของ Role นะครับ User Control Line Bot เนาะพอกดเข้าไปครับ เราจะเห็นสิทธิ์การใช้งานของตัวเองเนาะก็คือ Owner นะครับเนาะผมขออนุญาตแนะนำนิดนึงก่อน ระบบของเราเนี่ยจะมีระบบการแจ้งเตือนนะครับ หรือ notify เนาะผ่าน 2 ช่องทางนะครับ ก็คือผ่านในส่วนของ LINE Messaging API ของคุณเองนะครับ จะเป็นการแจ้งเตือนด้วยการ push message เนาะซึ่งจะไปกินโควต้าของตัว LINE OA นะครับ ตามแพ็กเกจที่ใช้งานนะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของการแจ้งเตือนผ่าน Telegram นะครับ ซึ่งการแจ้งเตือนผ่าน Telegram เนี้ยจะเป็นการแจ้งเตือนผ่านทาง Wealth Analyst Bot นะครับบน Telegram นั่นหมายความว่าถ้าคุณเปิดรับการแจ้งเตือนเนี่ย เดี๋ยวจะมีขั้นตอนการสมัครวิธีการเปิดรับการแจ้งเตือนอีกทีหนึ่ง แล้วจะอธิบายให้ฟังนะครับ ไปดูกันเริ่มต้นจากกดปุ่มนะครับ invite user ตรงนี้เนาะแล้วก็ผมก็จะทำการใส่อีเมล account เข้าไปนะครับเนาะ เป็น name เนาะก็ใส่ผมใส่เป็นงี้ละกัน role นะครับ ตอนนี้ยังเป็น role เดียวนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กด send invitation เท่านี้ครับก็จะเป็นการส่งเชิญผู้ใช้นะครับ ด้วยการส่งเมลเนาะเราก็จะไปดูที่บัญชีอีเมลนะครับในอีเมลเมื่อครู่นี้นะครับ ก็จะได้รับอีเมลการเชิญชวนเนาะให้เข้ามาใช้งานตัวบอทไปดูครับ ก็นะครับระบบจะมีการส่งอีเมลไปหาผู้ใช้งานท่านนั้นนะครับ ผ่านอีเมลเนาะคุณได้รับคำเชิญโดย Wealth Analyst เพื่อจัดการ Line Bot เนาะแล้วก็ให้กดคลิกลิงก์เพื่อยอมรับคำเชิญนะครับ ในส่วนของลิงก์นี้นะครับคำเชิญนี้จะมีอายุนะครับก็คือ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ หลังจากส่งคำเชิญนะครับ ถ้าเกินกว่านั้นระบบจะมีการแจ้งนะครับว่าลิงก์หมดอายุเนาะก็ต้องเริ่มขั้นตอนแรกใหม่นะครับ ก็คือการส่งคำเชิญใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ให้คนที่ได้รับคำเชิญเนี่ยเข้ามากดคลิกลิงก์ที่อีเมลนะครับภายใน 24 ชั่วโมงก่อนลิงก์หมดอายุนะครับ ก็อันนี้ผมก็กดยอมรับคำเชิญ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีการตรวจสอบระบบมันก็จะมีการตรวจสอบสิทธิ์การใช้งานด้านหลังนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มสิทธิ์เข้าไปให้ที่บัญชีนะครับ ที่กดรับคำเชิญโดยทันทีอัตโนมัตินะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอปิดหน้านี้ไปแล้วกันเนาะเพราะมันมีการเพิ่มสิทธิ์ให้ละ เดี๋ยวผมกด refresh ที่หน้านี้ให้ดูนะครับณปัจจุบันก่อนที่จะรับคำเชิญผมกดโหลดหน้านี้เอาไว้แล้วนะครับ ก็สามารถ control บอทได้ 2 ตัวตามรูปตามหน้าจอนะครับ ทีนี้หลังจากรับคำเชิญเนาะผมกด reload page ดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าเรามีสิทธิ์ในการจัดการบอทตัว Wealth Analyst Staging เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือตัวนี้เนาะสามารถเข้าไปกดเพื่อจัดการข้อมูลได้เนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของ part แรกที่เป็นการส่งคำเชิญสำหรับ User ที่ยังไม่มี User ในระบบนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเพิ่มสิทธิ์ให้อีกหนึ่งคนนะครับ อันนี้กลับมา refresh ดูนิดหนึ่งเนาะผมขอเพิ่มสิทธิ์สำหรับ User ที่ยังไม่เคยมี User ในระบบของเรานะครับ เอาเป็นอีเมลนี้ well มาช่วย จัดการ Line ME Messaging API เนาะ กด Send Invitation เหมือนเดิม ระบบก็จะทำงานเหมือนเดิมครับ ก็คือจะส่งเมลไปหา อีเมลที่เราทำการกด invite ไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับณ โปรไฟล์ที่ 3 โปรไฟล์ C เนาะที่เป็นอีเมล well.analyst.th ก็จะได้รับอีเมลคำเชิญนะครับ เนาะ แล้วก็จะมีลิงก์คำเชิญเช่นเดียวกันนะครับ ก็กดตอบลิงก์กดที่ลิงก์นะครับ เพื่อตอบรับคำเชิญ แต่ประเด็นคืออีเมลนี้ยังไม่เคยมี Account หรือยังไม่เคยมีบัญชีในระบบของเรานะครับ เมื่อกดลิงก์เพื่อจะตอบรับคำเชิญแล้วเนี่ย ระบบจะบังคับให้คุณโปรไฟล์ C เนี่ยทำการสร้างหรือเปิดบัญชีใหม่กับตัว Wealth Analyst ของเรานะครับ ก็ ต้องใส่ข้อมูลชื่อ ผู้ใช้งานเข้าไปนะครับ ส่วนอีเมลระบบจะบังคับแล้วก็กรอกให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำการใส่ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่าน กดปุ่มตอบรับนะครับ เงื่อนไข การใช้งานแล้วก็ privacy policy นะครับ แล้วก็กด sign up ได้เลยนะครับ ทีนี้ <coughs> ก็เหมือนเดิมครับ แค่นี้เลยครับ ขั้นตอนไม่ได้มีอะไรมากมาย คือ ยังไม่เคยมีบัญชี ระบบบังคับให้ลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จก็เข้าใช้งานได้เลยนะครับ ก็ถ้าผู้ใช้งานท่านนี้ ผมกดเข้าไปดูที่นี่ เนาะแล้วก็ลอง reload ดู เนาะ มันก็จะเป็นการ auto login อยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็กดไปที่เมนูโปรไฟล์ กดไปที่เมนู Line Chatbot นะครับ ก็จะเห็นข้อมูลบอท ที่เพิ่งรับคำเชิญเข้ามานะครับ ก็คือบอทชื่อ Wealth Analyst Staging เนาะ ท่านนี้จะไม่สามารถเพิ่มบอทได้ เพราะว่าท่านนี้ไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อใช้งานตัว LINE Messaging API Bot กับของทางเรา นะครับ แต่ก็ยังสามารถเข้ามาช่วยจัดการข้อมูลนะครับ Line Bot ที่ได้รับคำเชิญได้เนาะ ขั้นตอนก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการเปิดหรือการยอมรับนะครับ ในส่วนของการแจ้งเตือนเนาะ อ่ะ คุณก็จะสามารถคุณโปรไฟล์ C ตัวนี้ก็จะสามารถจัดการข้อมูลการรับการแจ้งเตือนได้ เช่นนะครับ อย่างแรกคือถ้าต้องการรับข้อมูลการแจ้งเตือนผ่าน LINE Messaging API นะครับ ก็ให้ทำการกดปุ่ม Refresh ตรงนี้นะครับ ระบบจะบอกว่าให้ทำการยืนยันการใช้งานการแจ้งเตือน LINE เนาะโดยมีขั้นตอนดังนี้นะครับ Copy ข้อความนี้เข้าไป เปิดแชทกับ Wealth Analyst Staging เนาะบน LINE นะครับ เดี๋ยวผมทำตามเลยละกันเนาะก็เข้าไปแชทกับตัว Wealth Analyst Staging เนาะอันนี้จะเป็นอีกโปรไฟล์หนึ่งแต่ไม่เป็นไร จะทำให้ดูว่ามันจะมีการผูกระบบเอาไว้ยังไงนะครับ แล้วก็ให้ใส่ข้อความนะครับ ตามที่ระบบแจ้งมานะครับ ก็คือ line underscore แล้วก็เป็นเลข OTP เนาะแล้วก็กดส่งนะครับ ตามข้อ 2 ก็คือให้ทำการส่งข้อความ ตามข้อ 2 คือให้ทำการส่งข้อความยืนยันในแชทนะครับ รหัสจะมีอายุ 5 นาทีนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว Wealth Analyst Staging เนี่ยได้ตอบกลับมาว่า notify function is already running นะครับ ก็คือมีการดำเนินการผูกบัญชี LINE เพื่อรับการแจ้งเตือนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ refresh หน้าจอดูนะครับ ตัวระบบก็จะทำการผูกตัว user ID เนาะของแอดมินท่านนี้ เอาไว้ในระบบเพื่อทำการยิงข้อมูลการแจ้งเตือนไปให้กับผู้ดูแลนะครับ กรณีที่มีการยิงข้อมูลการแจ้งเตือนนะครับ ณ ปัจจุบันก็จะมีเรื่องของ Event หรือ Trigger ที่เกิดขึ้นก็คือถ้าผู้ใช้งานกด snooze bot นะครับ หรือทำการปิดบอทเนาะเมื่อผู้ใช้งานท่านอื่นนะครับ เข้ามาที่ LINE OA ของเรานะครับ กด Action ปิดบอทเนาะถ้ามีการเปิดการแจ้งเตือนอะไรใด ๆ เอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Line Chat นะครับ หรือจะเป็น Telegram เนาะเดี๋ยวผมทำการผูก Telegram เพิ่มเติมให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะก็คือตรงนี้จะมีแจ้งบอกไว้อยู่นะครับว่าถ้าต้องการผูกการแจ้งเตือน Telegram ก็เหมือนเดิมครับ กดปุ่ม refresh ตรงนี้เนาะยืนยันการใช้งานการแจ้งเตือน Telegram ด้วยวิธีการขั้นตอนดังนี้เนาะให้ Copy ข้อความ Telegram underscore ตามด้วย OTP ตรงนี้เข้าไปนะครับ เปิดแชทกับตัว well at well analyst bot เนาะก็บน Telegram ก็ไปเปิด Telegram นะครับ แล้วก็ทำการค้นหา ผม Quick Search แบบนี้แล้วกัน @wealthanalyst_bot เนาะก็คือตัวแรกเนาะตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการ Copy หรือคัดลอกข้อความตรงนี้นะครับ ไปส่งข้อความยืนยันนะครับในแชท รหัสจะมีอายุ 5 นาทีเหมือนเดิมเนาะก็ส่งเข้าไปเลย Enter ก็จะเหมือนเดิมครับ ก็จะมีการตอบกลับมาว่า notify function is already running นะครับดำเนินการผูกบัญชี Telegram ในระบบแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้ว ให้มากด refresh ที่หน้าจอนี้เนาะตอนนี้ก็จะมีการผูก ID ทั้งตัว Line Chat แล้วก็ Telegram Chat ID นะครับ แต่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีการเปิดปุ่มตรงฟังก์ชันเปิดแจ้งเตือน Line ตรงนี้กับเปิดแจ้งเตือน Telegram เนาะถ้ามีการ enable หรือมีการเปิดใช้งานเอาไว้นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปครับ เมื่อมี trigger หรือมี event ใด ๆ ก็ตามนะครับ ที่จะต้องมีการส่งแจ้งเตือนไปให้กับผู้ใช้งาน ก็ผู้ใช้งานท่านนั้นๆ จะได้รับข้อความการแจ้งเตือนเนาะส่วนของโปรไฟล์ B ก็เหมือนกันเนาะเข้าไปที่ข้อมูลนะครับ เมนูนะครับrole เหมือนเดิมเนาะสามารถจัดการข้อมูล การแจ้งเตือนของตัวเองได้ด้วยการกดปุ่มจัดการตรงนี้ กด refresh ก็จะได้ OTP มา เอา OTP ไปใส่แล้วก็ไปส่งให้กับ Wealth Analyst Staging ตามที่บอกไว้ตรงนี้ แล้วก็จะได้รับข้อความยืนยันว่า notify function is already running เหมือนกันนะครับ กลับมา refresh ที่หน้าจอ LINE Messaging API Helper เนาะก็จะเห็นว่ามี Line User ID เข้าไปผูกกับระบบเรียบร้อยแล้ว ตัว Telegram ก็เหมือนกันครับ ก็ทำเหมือนเดิม กด refresh เอาโทเค็นเอา OTP ไปส่งหา Wealth Analyst Bot แล้วก็กลับมา refresh เนาะในกรณีนี้ผมใช้ตัว Telegram ID เดียวกันนะครับ ตัว Chat ID มันก็เลยเป็นเลขเดียวกันเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการเพิ่มสิทธิ์นะครับ แล้วก็การเปิดใช้งานฟังก์ชันนะครับ อย่าลืมกดเปิดตรงนี้แล้วก็กดบันทึกนะครับ เพื่อทำการเปิดสิทธิ์การใช้งานการแจ้งเตือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แจ้งเตือนผ่าน Push Message ด้วยตัว LINE Messaging API ของคุณเอง หรือการแจ้งเตือนผ่าน Telegram ผ่าน เวลธ์ อะนาลิสต์ Bot บน Telegram นะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึกไปเนาะ นะครับ ในส่วนของการเพิ่มหรือในส่วนของการเพิ่มผู้ใช้งานนะครับ ที่เข้ามาช่วยดูแลตัว LINE Messaging API Helper หรือดูแลบอทของคุณเนี่ยณตอนนี้นะครับ ระบบไม่ได้จำกัดจำนวนของผู้ใช้งาน นะครับ ก็สามารถเพิ่มได้แบบไม่จำกัด เนาะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในหัวข้อถัดๆไปนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ